สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามทางช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางทาง Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูหมูทอดกระเทียมพริกสดครับ เป็นเมนูที่กำลังฮิตมากๆแถวๆพัทยานะครับ มีคุณลุงกับคุณป้าเนี่ยทำเป็นหมูพวงแดดเดียวขายนะครับ แล้วก็ใส่พริกใส่กระเทียมทอดแบบนี้เลยนะครับ คนต่อคิวยาวมากแล้วก็ขายดีมากเลยนะครับ มีแค่เพียงเมนูเดียวก็สามารถเปิดร้านขายได้แบบปังๆเลยนะครับ วันนี้ daddy แกะสูตรมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ แต่เราจะทอดแบบสดๆเลยนะครับ ทำง่ายๆ ใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองเราก็ได้หมูทอดกระเทียมพริกสดมาทานแล้วนะครับ เนื้อหมูเนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำแล้วก็มีความหอมของกระเทียมเจียวแล้วก็พริกทอดด้วยนะครับ ทานกับข้าวสวยก็อร่อย ทานกับข้าวเหนียวก็อร่อย หรือจะทานเป็นกับแกล้มก็สุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นแรกเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับ อย่างแรก daddy ใช้เนื้อหมูส่วนหัวไหล่นะครับ เพราะว่ามันจะมีความนุ่มแล้วก็มีมันแทรกด้วยนะครับ ใช้ทั้งหมดประมาณหนึ่งกิโลกรัมครับ ต่อไปเป็นซีอิ๊วขาว ห้า ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม สาม ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส หนึ่ง ช้อนชา แป้งทอดกรอบ สี่ ช้อนโต๊ะ พริกสดจะใช้เป็นพริกขี้หนูหรือว่าเป็นพริกจินดาก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบเลยครับ ต่อไปเป็นกระเทียมสับครับ daddy ใช้เป็นกระเทียมจีนสับหยาบๆนะครับ ใช้ประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะ หรือเพื่อนๆจะใส่มากน้อยแล้วแต่ความชอบเลยนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกเรานำเนื้อส่วนหัวไหล่หมูเนี่ยมาหั่นให้เป็นชิ้นก่อนนะครับ วันนี้ daddy จะหั่นเป็นชิ้นใหญ่สักนิดหนึ่งนะครับ มันจะได้มีความนุ่มชุ่มฉ่ำครับตัวเนื้อส่วนหัวไหล่หมูเนี่ยมันจะมีมันแทรกค่อนข้างเยอะนะครับ เวลาเราทอดออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะได้ความหอมของมันหมูแล้วก็มีความนุ่มด้วยนะครับ ตัวเนื้อส่วนหัวไหล่เนี่ยจะไม่ค่อยเหนียวเหมือนเนื้อส่วนสะโพกนะครับ เราก็หั่นให้เป็นชิ้นใหญ่สักนิดหนึ่งนะครับ เวลาทอดออกมาแล้วจะนุ่มอร่อยครับ นี่นะครับ เราตัดเป็นเส้นก่อนแล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นครับ เพื่อนๆจะเลือกใช้เนื้อส่วนสันคอก็ได้นะครับ อันนั้นก็จะมีมันแทรกแล้วก็นุ่มอร่อยเหมือนกันเลยนะครับ แต่ถ้าเราเลือกเป็นส่วนหัวไหล่เนี่ยราคาก็จะถูกลงมานะครับ สำหรับใครที่จะทำขายเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกใช้เนื้อส่วนหัวไหล่ได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาหมักหมูนะครับ เราก็จะใส่ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ผงปรุงรส จากนั้นเราก็ขยำส่วนผสมทุกอย่างให้มันแทรกซึมเข้าไปในเนื้อหมูเลยครับขยำแรงๆก็ได้นะครับ ขยำไปเรื่อยๆจนน้ำซอสเนี่ยมันแห้งเลยนะครับ พอน้ำซอสมันแห้งซึมเข้าไปในเนื้อหมูแล้วนะครับ เราก็จะใส่แป้งทอดกรอบลงไปครับ ตัวแป้งทอดกรอบ daddy จะไม่ใส่เยอะนะครับ ใส่ไปนิดเดียวเพื่อให้มันเคลือบตัวเนื้อหมูนะครับ เวลาเราทอดเนี่ยเนื้อหมูมันก็จะไม่หดลงไปมาก แล้วก็จะทำให้เก็บความชื้นความนุ่มของเนื้อหมูได้ดีขึ้นด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เตรียมนำไปทอดได้เลยครับ สูตรนี้นี่เราไม่ต้องหมักทิ้งไว้เลยนะครับ เราใส่น้ำมันลงไปเยอะสักนิดนึง ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับ พอน้ำมันร้อนแล้วเราเบาเป็นไฟกลาง จากนั้นเราก็ใส่หมูลงไปทอดได้เลยครับ พอเราใส่ลงไปแล้วเราก็เกลี่ยอย่าให้มันจับตัวกันเป็นก้อนนะครับ ทอดไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ไฟกลางไปเรื่อยๆ พอหมูมันเริ่มเหลือง เริ่มมีสีน้ำตาลแบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะใส่กระเทียมสับแล้วก็พริกสดลงไปครับ จากนั้นเราก็ทอดไปเรื่อยๆจนกระเทียมเนี่ยมันเหลืองกรอบนะครับ เราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ นี่นะครับ พอใส่กระเทียมไปแล้วเนี่ยเราคนเรื่อยๆนะครับ อย่าให้กระเทียมมันจับเป็นก้อนนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่กรอบแล้วมันก็อาจจะเหนียวได้นะครับ พอกระเทียมเหลืองกรอบแบบนี้แล้วเราตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูหมูทอดกระเทียมพริกสดครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆ แล้วก็ใช้เวลาทำแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะครับ เราสามารถหมักหมูแล้วก็ทอดได้เลยนะครับ สูตรนี้นี่หมูนุ่มชุ่มฉ่ำแล้วก็มีความหอมของกระเทียมเจียวแล้วก็พริกสดด้วยนะครับ ตัวพริกสดเนี่ยเวลาเราใช้พริกอ่อนๆนะครับ เวลามาทอดเนี่ยมันก็จะไม่มีความเผ็ดเด็กๆก็จะสามารถทานได้นะครับ ถ้าเราอยากได้ความเผ็ดเพิ่มมากขึ้นเราก็เคี้ยวพริกเข้าไปด้วยนะครับ ก็จะได้ทั้งความหอมความเผ็ดเลยนะครับ เป็นเมนูที่กำลังฮิตมากๆแถวๆพัทยานะครับ มีคุณลุงกับคุณป้าเนี่ยทำเมนูนี้ขายเมนูเดียวเนี่ยปังมากๆเลยนะครับ คนต่อคิวยาวเหยียดขายหมดเกลี้ยงภายในเวลาแค่สองชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานทำขายกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ